คุณผู้ชมครับล่าสุดนางมาลียังแถไม่ออกนะครับหลังจากที่ทหารไทยไปเจอโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรตกอยู่ในป่าที่ภูมะเขือแล้วก็มาชาร์จแบตเจอหลักฐานการสอนวิธีการวางทุ่นระเบิดพิมพ์เอ็นชูอย่างชัดเจนนะครับส่วนสื่อเขมรมันก็ออกมาแถลงนะปฏิเสธไอ้ Fresh News อะสื่อใต้ตีนฮุนเซนนะครับนะมันเป็น IO ของฮุนเซนมันก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าไทยนั้นจัดฉากนู่นนี่นั่นแต่มึงก็ว่าไปเถอะนะมึงไม่มีความน่าเชื่อถือมึงรับเงินสนับสนุนจากไอ้ฮุนเซนซะด้วยซ้ำไปมันมีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วแต่ที่น่าสนใจเลยนะครับนางมาลีเองก็ยังคง พูดไม่ออกนะยังคงแถไม่ขึ้นเพราะว่าช่วงหลังๆมานี้ก็รู้สึกว่าจะสงบปากสงบคำไปพอสมควรก็จะเปลี่ยนบทไปให้กับไอ้ไมเคิลมาลีอัฟโรนะครับแล้วก็ บักเฮงบักชุมบักเพนสามทหารเสือที่ออกมาให้ข่าวแทนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าผลของการได้หลักฐานชิ้นสำคัญนี้ของประเทศไทยนะครับคือจริงๆมันก็มีหลักฐานเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยนะครับก็ประจานฝั่งของเขมรชัดเจนนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือต่างชาติจะให้ความสนอกสนใจไทยกับเขมรขนาดไหนนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของสองประเทศไม่มีประเทศไหนอยากจะเข้ามายุ่งแล้วอนุสัญญาออตตาวาที่ไปเซ็นกันเนี่ยนะครับมันจะมีผลบังคับใช้จริงหรือไม่เพราะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยก็ต้องช่วยกันเรียกร้องช่วยกันแชร์ช่วยกันป่าวประกาศเป็นภาษาไทยภาษาเขมรภาษาอังกฤษออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนพวกเขมรเนี่ยมันไม่ยอมรับอยู่แล้วนะครับว่ามันทำเรื่องชั่วๆแบบนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าทำกันจนเป็นสันดานทำกันจนเป็นนิสัยนะครับไม่มีทางยอมรับนะครับแต่รอบนี้เนี่ยรู้สึกว่านางมาลีจะสงบปากสงบคำดูแปลกๆครับ